เสียงซออ่อนอแววหวานแม่จอมขวัญจำเสียงซอได้บ่นา ว่าผู้ใดเขาสีฝากสมมา ว่าผู้ใดเขาสีฝากสมมา
ถ้าพูดถึงนักร้องลูกทุ่งเสียงใสๆเสียงเรียบๆเนี่ยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคงไม่มีใครเกินศรชัย เมฆวิเชียรนักร้องลูกทุ่งชายเสียงดีและที่สำคัญเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งหน้าตาดีอีกด้วยเรียกกันว่าทำให้มีครบทุกอย่างในตัวของนักร้องลูกทุ่งเลยที่สำคัญเนี่ยหลายคนมองว่า ศรชัย เมฆวิเชียรนั้นมีใบหน้าคล้ายคลึงกับยอดชายเมฆสุวรรณพระเอกดังในยุคนั้นซึ่งศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์เอกอีกคนของครูฉลอง ภู่สว่างที่เรียกกันว่าปลุกปั้นศรชัย เมฆวิเชียรจนเป็นนักร้องลูกทุ่งดังเป็นที่รู้จักกันในสมัยก่อนและก็เพลงของเขานั้นครูฉลองนี้แต่งให้ในแนวเพลงแบบหวานๆนะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเล่าความตามอดีตนั้นต้องย้อนอดีตย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นรู้จักกับศรชัย เมฆวิเชียรกันสักนิดหนึ่งที่มาที่ไปเป็นอย่างไรลองฟังกันดูนะครับ ศรชัย เมฆวิเชียรนั้นชื่อจริงก็คือ ยงปราบชัยโจร เป็นชาวอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาเกิดวันที่2กุมภาพันธ์พ.ศ. 2496 นะครับเข้าสู่วงการนักร้องลูกทุ่งเนี่ยจริงๆแล้วก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งก็ร้องได้ไม่เต็มที่แต่ยังไงก็คือการเข้าไปตะเวนประกวดตามเวทีต่างๆจนเป็นที่รู้จักของวงการประกวดทั่วอีสานเลยรวมทั้งเคยได้ร้องเพลงของศรคีรีศรีประจวบที่โทรทัศน์ช่อง 5 ขอนแก่นเรียกกันว่าไปประกวดหมดทั่วภาคอีสานจนกระทั่งเวทีประกวดนั้นรู้จักศรชัย เมฆวิเชียรหรือยงปราบชัยโจรกันชื่อศรชัย เมฆวิเชียรนั้นที่มาที่ไปก็คือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงและก็หลวงพ่อวัดช่องลมเป็นคนตั้งให้โดยเลียนแบบจากชื่อยอดชายเมฆสุวรรณนี่แหละที่เขาบอกว่าหน้าตาคล้ายกับยอดชายเมฆสุวรรณก็ลองดูกันเอาเองนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยยอดชายเมฆสุวรรณนั้นถ้าหน้าตาจะเหมือนเนี่ยแต่เสียงร้องนั้นคงไม่เหมือนกับศรชัย เมฆวิเชียรแน่นอนมีอยู่ครั้งหนึ่งคนชวนไปขึ้นร้องเพลง ในงานวันเกษียณอายุของอาจารย์พรศักดิ์จันทร์ศรีสุข ซึ่งรู้จักกับสุเทพวงศ์กำแหงนักร้องลูกกรุงชื่อดังในสมัยนั้นก็เลยออกปากฝากไว้กับสุเทพวงศ์กำแหงว่าดูลู่ทางดูช่องทางให้กับยงปราบชัยโจรหรือศรชัย เมฆวิเชียรหน่อยแต่ก็ต้องบอกว่าสุเทพวงศ์กำแหงเนี่ยอยู่ในวงการลูกกรุงก็เลยไม่กว้างขวางพอในวงการลูกทุ่งไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้มากมายศรชัย เมฆวิเชียรก็เลยต้องไปหาเวทีประกวดร้องเพลงต่อไปเรียกกันว่าไปทั่วเลยจนกระทั่งศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยมีโอกาสเข้ามาประกวดร้องเพลงที่สถานีวิทยุเสียงสามยอดหลังวัดลาดพร้าวแต่ว่าครั้งนี้ได้ที่2นะครับเพราะว่าการที่ศรชัย เมฆวิเชียรร้องนั้นดันไปร้องคร่อมจังหวะอันเป็นจุดอ่อนสำคัญในการร้องเพลงของศรชัย เมฆวิเชียรเรียกกันว่าก็ยังไม่ประสบความสำเร็จอีกก็เลยทำงานที่อู่ซ่อมรถ ที่นี่แหละทำให้ศรชัย เมฆวิเชียรนั้นได้รู้จักกับครูฉลอง ภู่สว่างครูเพลงชื่อดังในยุคนั้นโดยบังเอิญเนื่องจากว่ารถของครูฉลองนั้นเกิดมาเสียแถวนั้นพอดีระหว่างที่จะไปแสดงดนตรีที่ต่างจังหวัดก็เลยมาซ่อมที่นั่นพอดีเพื่อนรุ่นพี่ที่แผนกช่างเครื่องยนต์เนี่ยก็มองเห็นว่าเอ๊ะรถคันนี้เป็นรถของวงดนตรีฉลอง ภู่สว่างนี่ก็เลยมาตามศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยที่ทำอยู่ที่อู่ซ่อมรถนี้ พาไปฝากกับครูฉลอง ภู่สว่างซึ่งครูฉลองก็บอกว่าไม่รับโดยบอกกับศรชัย เมฆวิเชียรว่ามีงานทำที่นี่ดีแล้วไม่ต้องไปเสี่ยงอีกอยู่ทำงานที่นี่เถอะก็เป็นนั้นว่าครูฉลองนั้นไม่รับที่รุ่นพี่นั้นฝากให้อยู่กับวงดนตรีฉลอง ภู่สว่างอีก3วันต่อมาเนี่ยครูฉลองก็มารับรถที่อู่ เพื่อนของศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยก็ยังคะยั้นคะยอไปฝากอีกครั้งคราวนี้ครูฉลองก็อดรนทนไม่ได้อ่ะมาอีกแล้วนี่ก็พยายามที่จะพูดหลายอย่างสุดท้ายแล้วก็บอกว่าอ่ะไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ ซึ่งศรชัย เมฆวิเชียรก็ร้องเพลงคิดถึงพี่ไหมของศรคีรีศรีประจวบให้ฟังหลังที่ร้องจบครูฉลองก็ไม่รับอีกนะครับเรียกกันว่าร้องให้ฟังแล้วอะไรต่างๆก็ไม่รับอีกแต่ว่าภรรยาของครูฉลองเนี่ยที่ตามไปด้วยเนี่ยเกิดติดใจในน้ำเสียงของศรชัย เมฆวิเชียรก็เลยยุบอกว่ารับไปเถอะสุดท้ายแล้วครูฉลองก็เลยรับไว้ เมื่อมาอยู่กับครูฉลองแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าครูฉลองนั้นได้ช่วยแก้ปัญหา การร้องคร่อมจังหวะให้กับศรชัย เมฆวิเชียรแต่ว่าครูฉลอง ภู่สว่างนั้นจะถนัดในแนวเพลงต่อว่าผู้หญิงแบบนั้นแหละที่เพลงที่ลูกทุ่งที่ร้องกันก็ออกมาในทำนองนั้นว่าผู้หญิงแบบนั้นแบบนี้แต่พอจะมาแต่งให้กับศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยพอมองเห็นหน้าตาแล้วเนี่ยหน้าตาก็ดีหล่อเหลาเนี่ยครูก็บอกว่ามันก็ไม่เหมาะกับเพลงที่ต่อว่าผู้หญิงนะเอาอย่างนี้ละกันจะแต่งเพลงแนวหวานให้ละกันมันน่าจะเข้ากับใบหน้าหน่อยที่หล่อเหลาแบบนี้ก็เลยแต่งเพลงจูบไม่หวานให้กับศรชัย เมฆวิเชียรซึ่งเพลงนี้เป็นความตั้งใจที่จะแต่งให้กับชินกรกระไดลาดแต่มาเจอศรชัยแล้วเนี่ยก็เลยเอาเพลงจูบไม่หวานเนี่ยให้กับศรชัยไปร้องซึ่งหลายคนก็เคยฟังนะครับว่าศรชัย เมฆวิเชียรนั้นร้องเพลงนี้ได้ดีเรียกกันว่าเป็นเพลงหวานๆแบบนั้นที่ครูฉลอง ภู่สว่างนั้นแต่งให้ก็ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักกับศรชัย เมฆวิเชียรแต่ว่าเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยมันก็มีหลายเพลงแต่เพลงดังๆเนี่ยที่ทำให้คนรู้จักศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ยสมัยก่อนนั้นมีเพลงลำดวนลืมดงและก็เพลงทหารเกณฑ์ผลัดสองซึ่งเพลงทหารเกณฑ์ผลัดสองเนี่ยเป็นเพลงที่ทำให้ศรชัย เมฆวิเชียร ดังขึ้นกว่าเดิมขึ้นเยอะเลยจากเพลงจูบไม่หวานเนี่ยเพราะว่าเพลงนี้ทำให้หลายคนนั้นรู้จักศรชัย เมฆวิเชียรมากขึ้นแล้วก็เพลงนั้นดังติดหูแฟนเพลงอีกด้วยก็เลยทำให้ศรชัย เมฆวิเชียรนั้นโด่งดังขึ้นมาเรียกกันว่าหลายคนนั้นรู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีเพลงที่ทำให้ศรชัย เมฆวิเชียรเนี่ย ดังสุดๆเลยตอนนั้นก็คือเพลงอ้อนจันทร์แล้วก็เพลงพายงัดเชื่อว่าหลายคนนั้นเคยฟังกันแน่นอนยอมรับจริงๆเลยนะครับว่าสองเพลงนี้ดังจริงๆเรียกกันว่าดังสุดๆเลยไปที่ไหนก็จะได้ยินเพลงพายงัดเสียงคลื่นมันสาดมันซัดพายงัดเดี๋ยวเรือจะล่มอีกเพลงนั้นคืออ้อนจันนี้ก็เรียกกันว่าดังกันแบบสุดๆเลยนอกจากนั้นก็เป็นเพลงจำอ้ายได้บ่นางแน่นอนเพลงนี้ใครๆก็ชอบกันแต่ว่ามีอยู่เพลงหนึ่งที่แอดมินจะบอกก็คือว่าถ้าได้ยินเพลงนี้แล้วเนี่ยทุกคนจะรู้ทันทีเลยว่า เป็นของศรชัย เมฆวิเชียร เพลงนั้นก็คือเสียงซอสั่งสาวเพราะว่าเพลงนี้เสียงซอนั้นจะขึ้นมาก่อนเลยเป็นเพลงที่เพราะจริงๆเลยเพลงนี้เชื่อว่าหลายคนก็ชอบเหมือนกันนะครับเสียงซอสั่งสาวทำให้ชื่อเสียงของศรชัย เมฆวิเชียรนั้นตอนนั้นต้องยอมรับว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ดังขึ้นมาก็มาจากครูฉลอง ภู่สว่างนี่แหละถือว่าเป็นศิษย์เอกอีกคนหนึ่งที่ครูฉลองนั้นปั้นขึ้นมาจากแค่เด็กซ่อมรถเท่านั้นมาเจอครูฉลอง ภู่สว่างทำให้ โด่งดังขึ้นมาก็ต้องบอกว่ามีเพลงมากมายที่ศรชัย เมฆวิเชียรนั้นร้องเอาไว้เป็นเพลงที่ทั้งครูฉลอง ภู่สว่างครูสุรินทร์ภาคสิริแต่งให้หรือไม่ก็ดอยอินทนนท์ชนชัยฉิมพวงศ์พวกนี้เป็นคนแต่งให้ศรชัย เมฆวิเชียรร้องทางนั้นเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นเพลงดังๆคนงามลืมง่ายบัวหลวงบึงพรานรอทั้งปีศรชัย เมฆวิเชียรนั้นร้องได้ดีมากๆด้วยน้ำเสียงที่เรียบง่ายนุ่มๆทำให้เพลงนั้นน่าฟังขึ้นมาเลยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเพลงที่ศรชัย เมฆวิเชียรเอาเพลงคนอื่นมาร้องบัวตูมบัวบานน้ำตาลาไซจำใจจากลานเทสะเทือนพวกนี้รวมกระทั่งเพลงเก่าๆอีกมากมายถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่โด่งดังขึ้นมาแบบที่เรียกกันว่าดังได้เพราะความตั้งใจจริงๆที่จะมาเป็นนักร้องซึ่งก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันนั้นศรชัย เมฆวิเชียรนั้นยังอยู่นะครับแล้วก็ยังรับร้องเพลงอยู่บ้างพักอยู่แถววัดลาดพร้าวแต่ที่สำคัญก็คือว่าชีวิตของเขามีโรคประจำตัวคือโรคไตแต่ก็ยังรับร้องเพลงอยู่จนกระทั่งวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เนี่ยศรชัย เมฆวิเชียรก็ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินมรดกอีสานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่หลายคนนั้นรู้จักมีบทเพลงที่ออกมามากมายถึงแม้อายุอานามจะเยอะแล้วแต่ว่ายังฝากเพลงไว้ให้หลายคนนั้นได้ฟังได้จดจำมาถึงปัจจุบันนี้เล่าความตามอดีตก็เลยย้อนอดีตย้อนรอยให้ท่านผู้ชมนั้นได้รู้จักกับนักร้องดังศรชัย เมฆวิเชียรเป็นนักร้องเสียงหวานคนหนึ่งที่หลายคนนั้นรู้จักกับแนวเพลงของเขาที่ร้องไว้ฟังแล้วมีความไพเราะจับใจกับน้ำเสียงของศรชัย เมฆวิเชียรใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถที่จะพูดคุยหรือไม่ก็คอมเมนต์กับเล่าความตามอดีตได้พร้อมกับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ